Oh my gosh, what is going on with? Uh-oh. Wait, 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 wait. Okay, again.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
Okay, uh, Lady, I will go back to you after this clip, yeah? Just few minutes. Uh, I'm going to this uh, for, for the Thai viewer just for a few seconds. Few minutes, few seconds, yeah, few minutes. Okay, um เอ่อคำถามก็คือจริงๆแล้วเป็นช่วงที่โปรยไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็อามานได้เลือกเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยอยากจะรู้ว่าคำว่าประชดภาษาอังกฤษเรียกว่าอย่างไรขอบคุณที่ถามมานะ จะได้เป็นคลิปแรกตอนนี้ <coughs> คำว่าประชดประชดเนี่ยประมาณว่าเฮ้ยกำลังพูดประชดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเอ่อกำลังเช็คเรื่อง spelling บางครั้งเนี่ยสะกดผิดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเอ่อโอเคประชดก็คือคำคำนี้ฮะรู้สึกว่าเหมือนเคยพูดในคลาสอ่ะลองดูอีกทีแล้วกันประชดคือ sarcastic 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 นะฮะคือคำว่าประชดแต่อีกนิดนึงที่อยากจะให้รับทราบรับรู้กันก็คือว่าอันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับนิดหนึ่งว่าคำส่วนใหญ่แล้วที่ลงท้ายด้วย tic หรือ tic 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 อะไรแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น adjective adjective นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละที่แปลว่าประชดประชดในที่นี้ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเนี่ยมันเป็น adjective ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันคือ sarcastic ก็คือเป็น adjective ครับแล้วจะเอาไปใช้ในประโยคได้ไงสมมุติจะบอกว่าเฮ้ยคือบอกเฮ้ยวันนี้สวยเนี่ยเพื่อนอีกคนนึงจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยพูดประชดเว้ยเฮ้ยเขาพูดประชดเว้ยอะไรเงี้ยอ่ะจะบอกว่า hey I am I'm being sarcastic um I am I'm being sarcastic เอ้ยทำไมสะกดผิดอีกแล้วอ่ะ <laughs> sorry เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขียนแป๊บนึงอืมอีกนิดนึง sarcastic sarcastic อ่ะฮะ I'm being sarcastic อ่ะเขียนอย่างนี้นะครับอ่า I'm being sarcastic เฮ้ยพูดประชดเฮ้ยกำลังพูดประชดเว้ยเฮ้ยฉันกำลังพูดประชดผมกำลังพูดประชดครับไม่ได้บอกว่าสวยจริงๆอะไรอย่างนี้ I'm being sarcastic อ่าฮะเอ่อหรือว่าถ้าจะถามว่าถ้าผู้หญิงคนตอบสมมุติว่าบอกว่าเฮ้ยสวยจริงอีกคนหนึ่งบอกว่าจริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยเนี่ยพูดจริงปะเนี่ยพูดประชดกับยูอ่ะกำลังพูดประชดอยู่ปะเนี่ยอ่าก็คือว่าเป็นคำถามใช่ปะคำถามนี้จะบอกไงครับ Are you Are you structure เดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนนิดนึงนะครับจะได้เอาไปใช้ได้เลย Are you being Sarcastic อย่าลืมว่าอะไรที่แปลว่าไหมไหมไหมคำถามที่ไหมไหมอย่างเงี้ยเราจะต้องขึ้นเสียงสูงใช่ปะ Are you being sarcastic? Are you being sarcastic? Are you being sarcastic? แล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาพูดเนี่ยจะต้องใส่สีหน้าอารมณ์เข้าไปด้วย เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้าใจภาษาของเราเนี่ยอย่างถ่องแท้ว่าเขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆเขาพูดประชด ไม่ได้แบบว่า <laughs> ชมอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นะก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย โอเค และนี่ก็คือคำว่าประชดในภาษาอังกฤษนะครับ ใช้อย่างไรรู้กันไปแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ด้วยกันละกัน และนี่คือในส่วนของอ่าอ่าในในในช่วงของอ่า you ask I answer แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครพลาดดูรายการสดนี้ดูจากอ่า YouTube อ่าจากจาก channel ของ YouTube ได้นะครับ ก็คือลองลองไปหาดูว่าเอ๊ะจะไปยังไงก็คือดูจากเว็บไซต์ตรงนี้ฮะ k p b l dot webs dot com นั่นเอง เจอกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วกัน แล้วก็ส่งคำถามของคุณมาได้นะครับ ผ่านอีเมล address หรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันมาเลยนะ And this is You Ask I Answer.
You know what?
เฮ้ย
รู้หรือไม่
เปิดผิดอ่ะ <laughs> sorry.
You ask, I answer. Oh yeah. ถามมา ก็ตอบไป